ราชบุตร
ชั่วพอหรือยังไอ้มังขยะ
ปายะ ปายะกูชื่อว่าปายะปายะ
แต่งตัวเขียว
ปายะปายะมึงได้ยินไหมไอ้หนึ่งปายะ
ถังขยะ เออรู้แล้ว รู้แล้ว
ตัวแรกสูงโป่งตัวหลังเตี้ยมอต้อเลย
จะโดนนะ
ไอ้ใหญ่เลยจ้าพระน้ำหนึ่ง
เขาเรียกแบบน่ารักแบบสำเราตัว
โอ้ชั้นสองก็มียืนอยู่
จะหยุดหรือยัง ไอ้มังปายะหยุดก่อนเถอะนะเรื่องนี้ ไอ้อ้วนดำโถมันทำไม่ดีสร้างเรื่องบัดสี หลายสิ่ง
ลองลองมึงลองแต่งตัวธรรมดาสิ
ทำไม
มึงก็ดำไม่รอกูเลยไอ้หนึ่ง
กูไม่อ้วนเว้ย
หนึ่งเจี๊ยบ
อะไร
จะเอาพระเอก รูปร่างเตี้ยๆอย่างนี้นะ
ทำไม
นี่บอกก่อนนะถึงน้องนุกจะอ้วนนะแต่ช่วงล่างนุกผิวพอบอกไอ้แม่ขพัดเดี๋ยวมึงจะโดนกูพาเดี๋ยวมึงจะถูกกูฆ่าตัดคอ
เก่งนะ
มาเลยมาเลยไม่ลังรอเฮ้ยวันนี้ละนอกูไม่นิ่ง เฮ้ยวันนี้ละนอ กูไม่นิ่ง บอกกับไอ้กันเฮ้ยว่าไอ้เกอ
รับรองมึงได้เจอ ของจริง
เอธงชัย กูกลับมาเจออีกครั้งหนึ่ง